สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้ตามสัญญานะคะ หลังจากที่เมื่อเช้านุชได้ทำการอัปเดตการได้รับรางวัลจาก Oyster Club ซึ่งเป็นรางวัลที่ได้จากการแนะนำเพื่อนของนุชได้เป็นอันดับ 2 นะคะ แล้วเขาก็โอนเงินมาให้แล้ว ตามสัญญานุชบอกไปแล้วนะคะว่า ถ้านุชได้เดี๋ยวนุชจะเอามาแจกให้ การแจกรางวัลอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวขอสร้างซองแป๊บหนึ่งนะ เท่าไรดี 150 บาท ประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับก็คือ 100 คน การแจกแบบนี้มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังรอโอกาสหน้า ไม่ทักไปขอเครดิตนะคะ ไม่ทักไปขอ wallet นะ โอเค ตามนี้ ถ้าใครอยากร่วมเล่นลิงก์กิจกรรมนุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้ว ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ Money ออนไลน์ช่องนี้มีทั้งฟรีและก็ลงทุน ส่วน Free Studio มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าจะให้ดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ